กระบี่ นอกจากเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวในระดับประเทศและระดับนานาชาติแล้ว ยังมีสัดส่วนการผลิตภาคเกษตรที่สูงที่สุด ในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน พืชเศรษฐกิจที่สำคัญคือ ปาล์มน้ำมัน จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่จังหวัดกระบี่จะมีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันมากที่สุดในประเทศ เป็นที่ทราบกันดีว่า ปาล์มมีบทบาทสำคัญในการนำไปใช้ผลิตไบโอดีเซล สามารถนำมาทดแทนพลังงานดีเซลได้โดยตรง โดยใช้มากในการขนส่งในปัจจุบัน เพราะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำมันดีเซล ที่สำคัญ ไบโอดีเซลสามารถผลิตจากวัตถุดิบได้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะปาล์มน้ำมันที่ผลิตได้คุณภาพดี และเกษตรกรไทยนิยมปลูกกันมาก ซึ่งจะเป็นแหล่งพลังงานทดแทนในอนาคตได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ